เราล็อก
ไม่เห็นข้างหลังไง
ไม่เห็นสัญลักษณ์ป้าย
ไม่หมายถึงว่ารถตู้เขาเปิดไฟกระพริบอ่ะ
อืม
มันบังอะไร
มันบังนะเนี่ย
รถเราบังเลย
ผมยังเห็นถึงคันหลังเลย
เห็นรถใหญ่จะตายทำไมจะมองไม่เห็น
เออแล้วกระจกมันสูงมันมองเห็นหลังเยอะ
อืมมองเห็น
แต่แต่ทางหลวงเขามีโฟนอยู่
ถือว่ามันใหญ่อะ
แต่คันอื่นเขาไปกันหมด
อืมจะเปิดไซเรนละ อะไรนะ
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหม
อะไรมันกวนตีนนะเนี่ย
เออ
มันกวนตีนไง
เออ
เออไม่เช็คด้วย เพราะทางนี้ถนนเรียบก็คงรู้แหละครับ
เออ เออ
ไม่ยอมมันไม่ยอม
เห็นไหมมันเกินตีนเห็นไหม
มันไม่ยอมนะมันกวนตีน
กวนตีนอ่ะ
เออเกินตีน
มันกวนตีนตั้งแต่แรก
เปิดดิ
อ่า
แล้ว
เกินตีนอยู่
กูเปิดดิ
อัดไว้อัดวิดีโอไว้ให้แม่ทัพดู
ให้ทางหลวงเขาจัดการเลย
ไว้ให้ตำรวจดู เนี่ยรถขบวนพสวไปเนี่ยทำอย่างเงี้ย
กดหนึ่งกดหนึ่ง
วนแล้ว